เพื่อน
ผมจะขายข่าวนายนายซื้อวะเดี๋ยวมึงจะคุณผมจะขายข่าวนายนายซื้อวะ
ข่าวเพื่อนได้
แต่ว่านายได้ใส่
หลังไอ้ดอกได้เพื่อนเดี๋ยวผม
แต่ว่านายได้ใส่เลยนะ
เดี๋ยวโทรหา
โลขอฟรีดิเพื่อนขอฟรี
แต่ว่านายได้ใส่เลยนะเพื่อน100%
เฮ้ยไอ้ดอกเขาแยกเขียมา
คือมันพูดถึงนายเสียจัดอ่ะผมบอกให้
จริงไม่ได้เพื่อนเอาดี
รออะไรอ่ะ
เสียเลยเหรอ
ผมขายนะ
ขอฟังฟรี
เสีย
พูดมันพูดถึงแก๊งเหรอหรือว่าอะไรเพื่อน
ถึงแก๊งเลยถึงแก๊งเลย
อ๋อมันไม่ได้เจาะจงนะแต่เหมาแก๊งเลยอะ
ใช่ใช่เหมาแก๊ง
โอเคเพื่อนโอเค
รอฟัง
เดี๋ยวมาเพื่อนไปเอาของแป๊บ
ได้
โอเค
ไปเซ็ตของเวลล่างไปเซ็ตของเวลล่างเซ็ตของเวลล่าง
แบบยังไม่คุ้มเฉย
เฮ้ยเจอเวลล่าง เต้โชว์ดิเต้โชว์ดิ
แต่เมื่อวานนี้ตีมีติดนี่ขอโชว์อะวันตีมีติดเห็นไหม
ไม่คือกูขออนุญาตนี่คือครั้งสุดท้ายที่คุยกับมึงเรื่องแนวทางแก๊งนะ ถ้ามึงไม่กลับมาขึ้นแก๊งภายใน3 วันเนี่ยมึงกับกูไม่ต้องรู้จักกันละหลังจากนี้
เนี่ยมึงขึ้นตอนนี้เลยปะ ก็ไปบวชอ่ะมีสองทางให้มึงเลือก ดาวกี่วัน5 วันไม่ใช่หรอแล้วอยู่ไปตั้งแต่กี่วัน
แล้วเดี๋ยวมึงรอดูว่าถ้ามึงเป็นศัตรูกูมึงจะเป็นไงเดี๋ยวมึงรอดู
งั้นเอาเป็นว่าหมด cooldown แล้วขึ้นเลยทันทีโอเคป่ะ
5 วันเนี่ยกูดาวมึง
cooldown มัน5 วันบอส
กูไม่สนมึงต้องหาทุกวิธีอ่ะกูไม่สน กูให้มึง3 วันเท่านั้นอะ
เกมถ้ามึง
ให้มึงคุยมึงคุยย่างมึงคุยย่างไอ้ควาย
ไปคันนู้นคันนู้นจัวคันนู้นคันนู้นคันนู้น
ถ้ามึงโดนไอ้แจ็ค
บอสมีคนเช่า
มึงไม่ได้พักอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มีคนเช่าเฟอร์
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่าศัตรูกับกูเป็นไงเดี๋ยวมึงรู้จักกูแน่ไอ้เหี้ยเกม เช่าอะไรนะ
เฟอร์รารี่ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
ใจมันไม่สู้นะไอ้เกม
เงินไปเล่นโป๊กเกอร์
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนมานั่งโทษนู่นโทษนี่ไปเรื่อยจัด
เขาอ่านปรัชญาชีวิตไงการใช้ชีวิตแบบมีความสุขมา
คน
ไม่เคยอ่านเหรอลองโทษทุกอย่างก่อนยกเว้นตัวเองอ่ะ
คนเขียน
โทษทุกอย่างก่อนยกเว้นตัวเองโทษคนอื่นดูบ้างเนี่ย
เออลองโทษคนอื่นดูบ้างอย่าเพิ่งโทษตัวเองอ่ะ
เฮ้ยไปรอที่ร้านเลยเดี๋ยวเจอกันในดอกเลยร้านนี้มีคนมางั้นหรอมั้งเบิร์กฝากขับไปหน่อยเดี๋ยวปล่อยรถก่อน เรียกอะไรนะเฟอร์ฮะ
395ครับเฟอร์
อุ๊ย เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เมื่อไหร่จะให้ up slot นะครับผมถามอีกทีหนึ่งรอประชุมใช่ไหมรอคุยใช่ไหม โล
ใช่ครับใช่ครับแต่ผมเรียกคุณดีมาอธิบาย
เขามายังครับเขามายังตอนเนี้ยผมจะถาม
มาแล้วครับคุณดีมา
เรียกเขามาหน่อยครับเรียกเขามาหน่อย
พี่ดีอยู่ไหมพี่ดี
เรียก ID ไอเสียครับ ID ไอเสีย อันนี้คือกองรถครับกองรถ ID ไอเสีย ไปดูร้านนี้ถ้ามีคนมึงค่อยทักมาพี่
ไม่เหลือแล้วเอ้ยมีแลมโบใช่ไหมบอส
มีแลมโบแล้วก็มี911
เฟอร์ปล่อยแล้วไทคานหมดแล้ว Z4 ไปแล้วเหลือ911กับแลมโบใช่ไหมครับ
Z4 ไปยังวะ Z4
ไปแล้ว
โอเคก็เหลือแลมโบกับ911ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เขาไม่อยู่ครับ เขาเหม่อเขาเหม่อหรือว่าอะไรครับ
ครับเขาบอกเหม่อแป๊บนึงครับ
เนี่ยผมตามระบบแป๊บนึง เนี่ยเดี๋ยวกูถามให้มากูเนี่ยก็บอกเสียงใหญ่ใช่ป่ะเดี๋ยวกูใช้ให้เดี๋ยวกูใช้แรงงานเดฟให้ โหลครับ ทีมงาน
ครับผม
เมื่อไหร่ จะอัพระบบอื่นๆเข้ามาครับ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อะครับพรุ่งนี้จะมีอัพของก่อสร้างอ่ะเข้ามา
ก่อสร้างครับ
ใช่แต่ว่าก่อสร้างเนี่ยตอนนี้จะเป็นของโบสถ์ก่อน
โบสถ์ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแต่ว่า
แล้วพวกของในก่อสร้างครับ
มันจะแตกต่างกว่าเดิมอยู่ครับมันจะมีเพิ่มตังเข้ามาจากเดิมจากที่ได้ประมาณ6
อ่า ครับ
ถึง 8อ่ะจะขึ้นเป็นหลักพันแล้วก็
อืม
มันจะมีพวกตั๋วลอตเตอรี่เอ่ยพวก ของที่เอาไว้สำหรับขอพรที่มันเป็นระบบของตัวโบสถ์อะครับ
อ๋อคือจะมาในแคมป์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่จะ drop เข้ามาในแคมป์เลย
พรุ่งนี้เหรอครับพรุ่งนี้กี่โมงอะครับ peak time เหรอหรือว่า
อ่า ช่วง peak time ครับ peak time แต่ว่าจะเปิดนะก็คือสมมุติเปิด6
อ๋อ
โมงก็จะเฟสสองก็จะมาของ6 โมงของวันเสาร์อย่างนี้
อ๋อ อ๋อพรุ่ง
ใช่หลักๆมันจะมีสองเฟสครับ
งั้นประกาศล่วงหน้าไหมครับประกาศให้เขาเห็นไหมเพราะ
อ๋อมีครับเดี๋ยวจะมีประกาศอยู่
โอเคฝากประกาศนะครับเผื่อเขาไม่ได้มาฟังที่ผมไง
ได้ได้ครับเดี๋ยวมีอยู่มีอยู่
ลอตเตอรี่นี่คือลอตเตอรี่อะไรครับผมงง
อ่า
ออกผลออกทุก15 นาทีป่ะหรือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมใช่ไหมครับอันนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ หวยน่ะของลอตเตอรี่เนี่ยจะเป็นลอตเตอรี่ที่อิงจากเลขจริงเลยเลข OC ทั้งหมดครับ
หืม
ออกงั้นก็แสดงว่าทุกวันที่1ถึงวันที่16แค่นั้นเหรอครับ
ใช่ครับทุกวันที่หนึ่งกับวันที่16
โอ้ย
เอาดี
รอนานเลยรอนานเลย
ใช่ใช่ครับก็คือถ้าใครซื้อหวยข้างนอกถูกข้างในก็น่าจะถูกด้วยนะถ้าซื้อเลขเดียวกันนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจะมีมาจะเป็น item spoil มาในงานแคมป์ถูกไหมครับเป็นบัตร
ใช่ใช่ครับใช่จะเป็นบัตร เพราะว่ารางวัลของหวยมันจะมีทั้งหกหลักสามหลัก
นี้ก็ได้6 ล้านใช่ไหมครับในไอซี
อ่าไม่ไม่ครับ
โอ้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งในเกมแล้วข้างนอกไม่ถูกนี่กูหัวร้อนจี๋แล้วกูบอกให้เลขเดียวกันเนี่ย
โอ้โห
ก็เงิน
ก็จะเป็นจะอิงมาจาก สลากกินแบ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่อิงมาจากข้างนอกเลย
สามตัวหกตัวอะไรอย่างงี้พวกนี้
ใช่
เลขท้าย
12
ใช่ครับ
สองตัวนู่นนี่นั่นอะไรก็คือมาหมด
ตัว
ใช่ใช่ครับแต่ว่าพวกเงินรางวัลน่ะจะไม่ได้อิงตามข้างนอกเลยมันจะดูความเหมาะสมตามพวกราคา eco ภายในเมือง
อ๋อก็คือจะดูค่าเงินเศรษฐกิจเงิน
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วมีคนขายลอตเตอรี่ด้วยไหมครับอะไรอย่างงี้
อ่าจริงๆแต่มันจะมีแผงนี่มันจะมีแผงของพวกนี้อยู่แต่
ขายกันเองเหรอ อ๋อ
แผงก็อ๋อแผงจะอยู่ในนี้เหรอครับ
ว่าเดี๋ยวพวกเนี้ยรอที่เข้ามาใช่ใช่ครับใช่มันอาจจะมีแผงสำหรับคนที่แบบอยากขายหวยหรือว่าแผงเป็นตั้งตามจุดที่แบบสำหรับให้มาซื้ออะไรพวกนี้
อืม เดี๋ยวจะอัพเดือนนี้คืออัพหมดเลยใช่ไหม
ขายใบละ 100แจ้งตำรวจนะ
ตามโพสต์เลยไหม
ถ้าตามแผนคือหมดเลยครับตามโพสต์คือหมดเลย
เหลือปืนใช่ไหมครับ
เหลือปืน
ใช่ใช่ครับจะเหลือปืน
ปืนอาจจะเอาเข้ามาใช่ปะ ทันเหรอครับทันไหมถ้าเดือนเนี้ย
ทันไหมครับหรือว่าเดือนหน้าครับ
อ่าเบื้องต้นถ้าถามผมนะผมยังให้คำตอบไม่ได้สำหรับปืน
อ๋อเพราะไม่ได้ยุ่งเรื่องปืนใช่ไหมครับวันนี้
จะเป็นอีกคนหนึ่ง ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อก็คือส่วนใหญ่ทำสคริปต์พวกระบบต่าง
ใช่ใช่ฮะ ใช่ครับ
ๆงั้นพวกมี UI ให้ดู spoil ไหมครับ แบบ
อ่าของ
หรือว่ารอทีเดียวเลย
เดี๋ยวผมว่ารอทีเดียวเลยก็ได้ครับ
แต่เร็วๆนี้ใช่ไหม
สำหรับทั้งหมดเลยใช่ใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างจะมาหลังประมูลถูกไหมครับไอ้ระบบที่เหลือ ประมาณหลังประมูลใช่ไหมแต่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานมาก่อสร้างมาก่อน
อ่าใช่ครับ พรุ่งนี้จะเป็นก่อสร้างมาก่อนใช่
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราดูก่อสร้างก็ได้ครับก่อสร้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนรอบก่อนหน่อยของรอบก่อนเนี่ยมันจะเป็นยืนเป็นจุดถูกไหมแล้วก็วิ่งบนไปเดี๋ยวรอบนี้อาจจะมีแบบแบกปูนแบกไม้แบกบุ้งกี่อะไรพวกเนี้ย
ครับ
รอดูก็ได้ครับ
อ๋อ โอเคครับได้ครับพรุ่งนี้ก่อสร้างก็จะได้เห็นแล้ว
ใช่ใช่ฮะ
โอเคฝากประชาสัมพันธ์คนอื่นนะครับเผื่อเขาไม่ได้มาฟัง
ได้ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีโพสต์ลงหน้าเพจอยู่ครับเกี่ยวกับงานก่อสร้าง
อ๋อโอเคได้ครับได้ มีอะไรไหมครับเดือนนี้ก็คือตามแผนก็คือหมดแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับตามแผนจะประมาณนี้
โอเคครับ โอเคครับได้เลย ขอบคุณครับ
ครับผม
ฟังไว้เนี่ยไอสัตว์ฟังไว้มึงฟังไว้กูก็ฟังพร้อมมึงเนี่ยมึงก็ฟังไว้ โอ้โห
ตามมาดิน้องมึงอ่ะ มันจะขึ้นแกงเว้ยไอ้แจ็คตามมาดิ
คุณเอา
เห็น
911กับแลมโบแล้วครับ
ถ้า
โอเค
กูรู้ว่ามึงเหนื่อยเว้ยแต่ถ้าแค่นี้มึงบอกเหนื่อยนะถ้ามึงอยู่กับกูแบบเมื่อก่อนนะโหไอ้เหี้ย
เลขอะไร
617ครับ 911
มึงกูบอกเลยมึงร้องไห้อะ
โอเคซื้อแบบ
ร้องไห้หนักแบบมึงไม่อยากเล่นแล้วด้วยอะมึงถามไอ้เจสก่อนที่ไอ้เจสมาว่ากูโดนอะไรมาบ้าง
โทษเลยครับ
617 ใช่ป่ะแลมโบใช่ไหม
สารพัดอะทุกอย่างทั้งข้างนอกทั้งข้างในโดน
ใช่ครับ ใช่แลมโบครับไม่ใช่แลมโบ911ครับ911
911นะ
ใช่ครับ617 911
084 617 617นะ
ใช่ครับ
แล้วแลมโบอ่ะ
พอร์ต9แลมโบสักครู่นะครับ
แกงโกครอบครัวกูจะรั่วไอ้สัส
เขาโอนมาแล้วนะเขายังไม่ได้บอกเลขเลยเขาตายมั้งแป๊บนึงนะครับ
งั้นเดี๋ยวไปร้านก่อนแป๊บนึงเอ้ยไอ้เจสเอารถแรงไปส่งกูที่ร้านครอบครัวดิ
เออ แต่ ขาเพื่อคันนี้เพื่อ
เดี๋ยวรอรับกูกลับด้วยรอรับกูกลับด้วย เหี้ยขยะเหี้ยเกมเดี๋ยวกูจะด่ามึงเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยว
โอ้มันจะขึ้นแก๊งแล้วไอ้เหี้ยโคตรห่า